ซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเป็นฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดใช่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 อ้าวซาซาซาฝนตกลงมากระเด็นเป็นฝอย เด็กๆหลบฝนกันหน่อย เด็กๆหลบฝนกันหน่อยเป็นฝนเล็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮัดใช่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  สวัสดีค่ะเด็กๆครูแกงมาแล้วนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าวันนี้ครูแกงใส่ชุดอะไรมา สัปดาห์นี้เด็กๆก็ยังอยู่ในหน่วยของฤดูฝน แล้วเวลาที่ฝนตกเด็กๆมีวิธีป้องกันตัวเองยังไงคะ ไม่ให้ตัวเปียกไม่ให้เสื้อผ้าเปียก วันนี้เรามาเรียนรู้กันค่ะว่าเรามีอุปกรณ์อะไรที่ช่วยป้องกันฝนได้บ้าง อุปกรณ์ที่ใช้ในการป้องกันฝนที่ครูแกงใส่นี้คืออะไรคะ เสื้อกันฝน เราก็ต้องใส่เสื้อกันฝน เวลาฝนตกใส่เสื้อกันฝนกันไม่ให้ตัวเราเปียกไม่ให้เสื้อผ้าเราเปียกด้วยนะคะ ต่อไปค่ะมีอะไรอีก มีร่ม เวลาฝนตกเราก็ต้องกางร่มกันตัวเราเปียกกันเสื้อผ้าเราเปียกด้วยนะคะ อีกอันหนึ่งเป็นรองเท้าบูทค่ะ บางทีเราก็ต้องใส่ไม่ให้เท้าเราเปียกฝนไม่ให้เท้าเราเปียกขี้โคลนด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เรามาเล่นเกมกันดีกว่าครูแกมีเกมมาให้เด็กๆเล่นด้วย ไปเล่นเกมกันค่ะ หยิบเกมของเด็กๆขึ้นมาค่ะ เป็นเกมฝึกการแยกแยะสิ่งของแล้วก็สังเกตและก็จดจำด้วยค่ะ มีชื่อเกมว่าแยกอุปกรณ์ให้ที เรามาดูวิธีเล่นกันเลยนะคะ ครูแกงจะให้เด็กๆแยกอุปกรณ์ให้ตรงกับที่กำหนดแบบนี้นะคะ ภาพที่กำหนดอันแรกเป็นเสื้อกันฝนค่ะ เด็กๆสังเกตดูในรูปภาพนะคะ เป็นเสื้อกันฝน ต่อไปเป็นรูป อะไรคะ กางร่ม แล้วก็รองเท้าบูท เด็กๆก็นำรูปภาพต่างๆเหล่านี้มาแยกอุปกรณ์ให้ตรงกับภาพที่กำหนดแบบนี้นะคะ รูปแรกเป็น เสื้อกันฝน เด็กๆเอาวางตรงไหนคะ ถึงจะถูก ตรงนี้ได้ไหมคะ ตรงนี้กางร่มได้ไหม ไม่ได้ ก็วางตรงนี้ เสื้อกันฝนก็วางตรงรูปที่เขาใส่เสื้อกันฝนแบบนี้ ต่อไปอันนี้ก็เป็นรูปอะไรคะ อ๋อ เสื้อกันฝนเหมือนกัน ก็เอาวางไว้ในช่องที่ตรงกับเสื้อกันฝนแบบนี้ เอ๊ะ อะไรนะ ร่มหรือเปล่านะ เอาวางตรงนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เป็นรูปรองเท้าบูทก็วางลงในช่องรองเท้าบูทแบบนี้ แล้วอันนี้ล่ะคะ เสื้อกันฝนวางลงในเสื้อกันฝน ภาพนี้รองเท้าบูทเอาวางตรงนี้ดีไหมไม่ได้เป็นรูปร่มเราก็วางตรงช่องรองเท้าบูทแบบนี้ นี่ก็รองเท้าบูทเหมือนกันก็วางในช่องรองเท้าบูท อันนี้เป็นรูปร่มเราเอาวางตรงไหนคะชี้สิตรงนี้รูปร่ม นี่ล่ะคะ ร่มเราก็วางที่เป็นร่ม อันนี้ก็เป็นร่มเอาวางตรงรองเท้าดีไหม ไม่ได้ก็เอาวางตรงที่ภาพที่กำหนดให้ว่าเป็นร่มแบบนี้ เล่นง่ายๆเล่นสนุกๆค่ะเด็กๆลองเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ดูนะคะ เล่นเกมเสร็จแล้วอย่าลืมหยิบใบงานของตัวเองขึ้นมาด้วยนะ เล่นเกมเสร็จแล้วทำใบงานดีกว่าค่ะใบงานของเด็กๆวันนี้วันที่ 6 กันยายนเป็นรูปภาพอะไรคะ เป็นรูปภาพเด็กใส่เสื้อกันฝนป้องกันไม่ให้ตัวเปียกไม่ป้องกันไม่ให้เสื้อผ้าเปียกใช่ไหมคะ วันนี้ครูแกงจะให้เด็กๆระบายสีค่ะระบายสีรูปภาพให้สวยงามให้อยู่ในไหนนะคะให้อยู่ในรูปภาพแบบนี้ ระบายสวยๆนะคะระบายสวยแล้วระบายเสร็จแล้วอย่าลืมส่งรูปมาอวดคุณครูกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ครูแกงก็นำมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย